วันนี้ช่องคนรัก kaset พามาดูทุเรียนทาบข้างนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เสียบข้างนะครับ เป็นการทาบข้างนะครับ คือนำกิ่งพันธุ์ดีนะครับ จะเป็นลำต้นที่ซื้อเป็นถุงมาก็ได้นะครับ นำมาทาบที่ต้นตอทุเรียนบ้านหรือทุเรียนพื้นเมืองนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแผลดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ การทาบกิ่งแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ติด 100% นะครับ ติด 100% นะครับ แต่หลังจากการติดแล้วนะครับ เขาจะไม่ค่อยแตกตายอดนะครับ จะช้ากว่าทุเรียนเสียบข้างนะครับ ดูลักษณะนะครับ กิ่งก้านก็จะไม่สวยนะครับ แต่ถ้ามือใหม่อยากนำไปทำก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ติด 100% นะครับ ตอนนี้ผมได้ทดสอบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เสียบข้างนะครับ นี่นะครับ ต้นเสียบข้างครับ ดูข้อแตกต่างนะครับ กิ่งก้านสาขาไม่เหมือนกันนะครับ ดูลักษณะครับ แตกยอดดีครับ โตเร็วครับ ดูแผลนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ แผลลักษณะแบบนี้เป็นการเสียบข้างนะครับ หรือว่าทางใต้เขาเรียกว่าฝากท้องนะครับ ฝากข้างนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำมือใหม่นะครับ ที่คิดจะเสียบข้างทุเรียนทาบกิ่งนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ